สวัสดี
สาธุ
ค่ะเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านวินิจบุตรบุญปั้น
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ วันนี้อาการทางจิตหลังจากที่ท่าน ถวายสังฆทานให้ท่านอาจารย์วิบูลรัตน์ศรีอินสุดเนาะ
ค่ะ
จากเมื่อวานแล้ว เป็นยังไงบ้างครับไหนลองเล่าให้ฟังด้วยครับ
เมื่อถวายสังฆทานแล้ว อาการทางจิตทางกายข้าพเจ้าก็ ปลอดโปร่งมีความสุขความสบาย มากขึ้นกว่าเก่าเจ้าค่ะ
สาธุ แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมครับณขณะจิตนั้น จนถึงปัจจุบัน
มีอาการเปลี่ยนแปลงก็คือ รู้สึก มีความชุ่มชื่น เบิกบานอิ่มเอิบใจเจ้าค่ะ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเหมือนยังก็จะหายจาก โรคเลยเจ้าค่ะ เป็นอย่างนี้
สาธุ ท่านเป็นอะไรอ่ะ
คือ
นี่
ข้อเข่าเสื่อม ชามือชาเท้า ปวดหลังมากเจ้าค่ะ ปวดหลังปวดเอวปวดต้นคอเจ้าค่ะเพราะว่ากระดูกพรุนทั้งตัวเจ้าค่ะ ก็ทำให้
สาธุ
มีความ ปวด มากๆแล้วก็มึนงงศีรษะ
อันนี้ก็คือก่อนที่จะถวายสังฆทานใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วหลังจากถวายแล้วจนถึงปัจจุบันมีอาการเป็นยังไง
ในปัจจุบันก็ มีความโปร่งโล่งสบายเจ้าค่ะ เหมือนอย่างกับ ไม่เหมือน ก่อนนะเจ้าค่ะ คือปัจจุบันนี้ สบายมากเจ้าค่ะสบายขึ้นกว่าเก่าเยอะ
คำว่าสบายของท่านวินิจนี่ช่วยอธิบายให้ชัดๆหน่อยครับเป็นยังไงครับคำว่าสบาย
คือข้าพเจ้า ปกติมันไม่สบายอยู่เจ้าค่ะ มันมึนงงปวดศีรษะปวดทั้งหมดเลยเจ้าค่ะปวดทั้งตัวเจ้าค่ะ ทั้งมือทั้งเท้ามันชาไปหมด คือลุกเดินก็ไม่ถนัด ไม่มีความสบายเลยเจ้าค่ะ
สาธุและหลังจากถวาย สังฆทานให้กับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ศรีสุดแล้ว เป็นยังไงบ้างครับอาการเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อาการเปลี่ยนไปมากเลยเจ้าค่ะ คือ โล่ง โปร่งสบาย เหมือนอย่างกับ ที่ป่วยอยู่นะมันหายเลยเจ้าค่ะ ณขณะ
อ๋อสาธุณขณะจิตนั้นหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่
นั้นเจ้าค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็ เป็นอยู่เจ้าค่ะยังโล่งโปร่งสบายอยู่ สบาย
ข้ามวันข้ามคืนกันมาเลยเหรอครับ
กว่าเดิม เจ้าค่ะ ค่ะคือ ไม่เหมือน ที่ใจเจ็บป่วยมาแต่ตอนหลังนะเจ้าค่ะตอนปัจจุบัน
สาธุ
สบายขึ้นเยอะมากเจ้าค่ะหลังจากที่ถวายสังฆทานแล้ว เจ้าค่ะ
เคยถวายสังฆทานกับใครแล้วให้ผลแบบนี้มีไหมครับ
ไม่มีเจ้าค่ะ ไม่เคยเลยเจ้าค่ะ
สาธุ แล้วผลที่ได้เนี่ยท่านคิดว่าเกิดจากอะไรครับ
ผลที่ได้นี้ก็คือ ได้ถวาย ทำบุญกับ ท่านพระอรหันต์เลยค่ะ เป็นบุญสูงสุดยอดที่สุดแล้วเจ้าค่ะที่เขาจะไม่เคย พบมาทั้งชีวิตเจ้าค่ะ
สาธุจะให้ผลโดยฉับพลันณบัดดลเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ ให้ผลปัจจุบันเดี๋ยวนั้นเลยเจ้าค่ะ
สาธุไม่น่าเป็นไปได้เลยเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วเป็นที่ท่านท่านเดียวหรือเป็นที่ท่านบุญรอดหรือท่านสาวรินทร์ด้วยไหม
เป็นทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ ทั้งสามท่านเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ อัศจรรย์มากเนาะ จริงหรือเปล่าเนี่ยท่านพูดจริงหรือเปล่า
โอ้โห ไม่สามารถที่จะพูดไม่จริงกับ ท่านพระอรหันต์เลยเจ้าค่ะ
แล้วมีใครยืนยันได้ไหมว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเป็นของจริง
ยืนยันได้เจ้าค่ะ ก็มีท่านบุญรอดก็เป็นเจ้าค่ะของจริง
อ๋อท่านบุญรอดบุญบุญบ้านก็เป็น
เจ้าค่ะ
ยังไงล่ะ
มันตื้นตันใจสงบ
อ๋อสาธุครับท่านบุญรอดอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
เชิญเลยเกิดอะไรขึ้นกับท่านหลังจากถวายสังฆทานให้กับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ศรีสุดแล้ว
ครับครับ มันใจ
เป็นยังไงบ้าง
สบายสบายมากครับมัน โล่งน้ำตาเนี่ยไหล กันเลย
อ๋อสาธุแล้วเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงครับตอนที่ยังไม่ได้ถวาย
ก็ปกติมันไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยครับอันนี้น้ำตามันไหลบอกกับลูกบอกว่า บุญคุณของลูกนี่ พอทิ้งไปได้แล้วครูบาอาจารย์อีกเยอะ อีกองค์บอกทิ้งไปได้นะบอกเพราะเต็มใจเต็มที่ จะพยายามปฏิบัติและ ทำความดี ให้มากที่สุดเพื่อจะให้จิตใจมันสบายที่สุดบอกนี่ครับบอกกับลูก
สาธุลูกในที่นี้ก็คือท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ศรีอินสุดนะครับ
ครับ ครับครับ
อ๋อแล้วทาง ท่านอาจารย์กล่าวว่ายังไงนะครับ
อาจารย์ก็กล่าวเยอะครับพูดเยอะบอก ลูกก็ต้องตอบแทนเพราะ เป็นพ่อ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ให้ดีที่สุดแล้วก็เข้ามากอดผมครับผมก็กอด
อ๋อสาธุหลังจากถวายสังฆทานแล้วเนาะ
ครับครับ
สาธุแล้วปัจจุบันเนี้ยท่านรู้สึกยังไงครับยังโล่งโปร่งสบายกายเบาอยู่แล้วทานข้าวได้ไหม
แต่รู้สึกว่ามัน รู้สึกทานข้าวได้มั่งครับแต่ตอนนี้ ทานได้ครับ
แล้วเมื่อก่อนทานไม่ได้เหรอ
เมื่อก่อนนะพอเห็นกับข้าวแล้วมันกินคำเดียวแล้วก็ไม่เอาไม่กินแล้วครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ได้เยอะไหมครับทานข้าวได้เยอะ
มัน ตอนนี้ผมเลือกกินนะกินแต่ไอ้มาม่าฮะกินมาม่า
อ๋อสาธุ
เพราะมันร้อนมัน พาเข้าไปได้เพราะ ผมให้แฟนทำอ่ะบอกว่า พอต้มแล้วก็เอาน้ำทิ้งไอ้น้ำเกลือทิ้ง แล้วก็ ทิ้งแล้วก็ไอ้ต้ม ให้ใส่น้ำเข้าไปใหม่ใส่น้ำคลุกคลิกนะแล้วก็ ใส่เครื่องอะไรไปตาม ไอ้ที่เขามีอยู่อ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
สาธุ
นะก็ต้อง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ทานไม่ได้เลยใช่ไหมแบบ
โอ้โหเมื่อก่อนนั้นไม่ได้เลยพอใส่ไปคำ แม่มันพูดลำบาก คล้ายๆมันเบื่ออาหารมันพอออก มันทำท่าจะออกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อจะอาเจียนออกมาเลย แต่เดี๋ยวนี้ทานได้หมดไหม
เดี๋ยวนี้ ห่อใหญ่นะ ซื้อยังห่อใหญ่ แล้วห่องก็ทานหมดนะห่องทานผม
อ๋อเก่งมากเลยแข็งแรงเลยเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
พยายาม ฮะ
เป็นครั้งแรกเลยไหม
โอ้ทานมา 5-6 ห่อแล้วครับ
ห้าหกพอแล้วโอ้เก่งมากเลยนะแล้วร่างกายส่วนอื่นนะครับดีขึ้นไหมแขนขาสมอง
พยายาม พอทานขึ้นวันแรกโอ้โห รู้สึกว่ามัน ท้องเทิงแล้วมันรู้สึกมัน โอ้โหหิวก็หายไปมันก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะครับตอนนี้
สาธุ
นะ
แล้วหลังจากถวายสังฆทานแล้วให้ผล ยังไงกับท่านบ้างครับ
ถวายแล้วก็ทำให้ จิตใจ ปลอดโปร่งโล่งสบายสงบระงับดีครับ ไม่ควรจะวายแบบเมื่อก่อนแล้วครับเมื่อก่อนเราหิวโหยโอ้โหย
อืม
มัน มันบอกไม่ถูกครับมัน หิวยังไงก็นอนหิวอยู่จะไม่รู้จะกินอะไรกินนมกินไอ้นมสดกินอะไรแล้ว ก็ยังไงงั้น ตอนนี้ รู้สึกทานจะทานได้
อ๋อสาธุ
ก็ ซื้ออะไรไว้ให้กินตั้งเยอะ เนี่ย เมื่อคืนก็ซื้อนมมาให้อีกตั้งเยอะนม
อ๋อ
มา
อืมสาธุ
ทานนมสดทานแบนไปเนี่ย โอ้
ก็สรุปโดยรวมก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับแล้วเนาะ
ตอนนี้รู้สึกจะดีขึ้นเรื่อยๆครับดี
อืมสาธุหลังจากได้รับการถวายสังฆทานจาก
พยายามฝืนใจ
ท่านแล้วเนาะ
ครับครับ
ท่านได้ไปถวายท่านอาจารย์วิบุลศิลสุด นะครับ
ครับ ครับ ผม
ก็
มาดูเวลาที่ผมตั้งแต่ผม บัตรมานี่9 เดือนเนี่ยมันตรงกับวันที่19พอดีครับวันทำสังฆทานครับ
อ๋อสาธุก็ปีหนึ่งพอดี
9 เดือนครับ9 เดือน
อ๋อ 9 เดือน9 เดือน9 เดือนพอดีได้ถวายสังฆทานกับพระอรหันต์เนาะ
9เดือน ตั้งแต่เรียนมาครับ
แปลกไหมมีความโล่งโปร่งสบายเข้าไปได้ยังไง ตั้งแต่ถวายมาจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เลยแหละครับ
มัน พอตั้งแต่ถวายมาเรื่อยๆมัน ปลื้มปิติครับเพราะว่าเราได้ทำบุญกับพระอาหารแล้วก็ทำให้เราจิตใจสงบระงับได้ขนาดนี้ ดีครับแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึก ผมจะไม่กระวนกระวายอะไรแล้ว
อ๋อสาธุก็ทำให้สงบระงับปณีตเป็นธรรมชาติเนาะ
เพราะมัน
ไม่กระวนกระวายแล้ว
ครับ ท้องมัน
เป็นทั้งสองท่านเลยแล้วท่านสวรินถวายแล้วมีอาการยังไงบ้างครับท่านสวรินอยู่แถวนั้นไหม
ไม่อยู่ครับตอนนี้
ไม่อยู่
ไม่อยู่
งานครับ
อ๋อ ท่านเล่าให้ฟังไหมเป็นยังไง
แต่แม่ถามก็บอกว่าก็ ตอนที่นั่งอยู่ด้วยกันแม่ถามว่าเป็นไงมั่ง แม่บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นจิตใจสบายอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อสาธุ
แต่
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะ
ครับครับดีใจมากครับ
ก็ดีแล้วนะครับจะได้เดินมรรคได้สะดวกปลอดภัยพ้นจากอันตรายเนาะ กิเลสจะได้ไม่มา วุ่นวายอะไรได้มากนัก นะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดก็ต้องเป็นผลจากการเดินมรรคของท่านในอนาคตต่อไปเนาะ
ครับ
จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้
ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านทั้งสอง
ก็ไม่มีอะไรฮะขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงที่สุดผมเมื่อคืนผมก็พูดว่า ผมเคารพมากที่สุด สององค์เนี่ยครับพอสูงที่สุดครับ บอกกับลูกเลยว่า
สาธุ
ท่านอาจารย์มีบุญคุณ โอ้ยสูงเทียบไม่ได้เลยครับ
ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะเนี่ย
สูง ครับยังไม่เห็น
<laughs> ส่วนมากเราก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยขนาดท่านอาจารย์นรลินไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
ครับครับ
นะ
มันปลื้มปิติ ทำให้สงบระงับ มันแนบสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับมันชื่นใจอ่ะมันครับ
ไม่เคยไปถวายกับพระองค์ไหนได้ขนาดนี้เลยใช่ไหม
ครับไม่เคยเลยฮะ ก่อนจะทำลูกก็บอกให้ทำให้จิต ปราโมทย์ก่อน ให้
อันนี้วันห้ารับ แล้วเกิดปราโมทย์เนาะ
ก็ทำอยู่สักพักแล้วก็ พอได้ จิตปราโมทย์แล้ว ก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ ถวายท่านครับ
สาธุก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับท่านทั้งสาม
ไปมาก
ที่ได้ ปฏิบัติด้วยความถูกต้องแล้วก็ได้ถวายสังฆทานกับท่านอาจารย์ พระผู้เป็นพระอรหันต์ นะครับ
ครับ
เราก็อนุญาตเป็นครั้งคราวแต่นี้ก็จะมีอนุญาตรอบที่สองนะอันนี้ก็คือจริงๆก็อยู่ในชุดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอีกชุดหนึ่งก็คือจะ ให้ท่านอาจารย์อรินทร์ท่านเป็นผู้ดำเนินการแต่นี้ท่านอาจารย์อรินทร์ท่านก็ประชุมมา ก็สรุปมาโดยรวมจากเมื่อคืนนี้แหละ ก็จะประมาณวันที่14 เมษายน ก็จะมี ท่านอาจารย์จินตนาท่านอาจารย์คมคายท่านอาจารย์อรินทร์และท่านอาจารย์วิบุลลักษณ์ จะไปเจอกันที่บ้านท่านอาจารย์อรลิน นะครับวันที่14 เมษายนก็ลูกศิษย์ทุกท่านก็สามารถไปแล้วก็ถวาย สังฆทานได้เราอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษนะเนื่องจากท่านอาจารย์ทั้งสี่ได้บรรลุวิมุตติญาณทัศนะ และก็เพื่อเกิดจากสุญานวิชาปัญญาแสงสว่างกับทุกๆท่านที่กำลังเดินมรรคนะเพราะว่ามรรควิธีนี้เป็นฌาน1 2 3 4ที่มีอานุภาพสูงจะได้ จัดการกับกิเลสได้โดยง่าย นะครับไม่ให้กิเลสมารังควาน
ครับ
นะครับ
ครับ
ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็จะได้ ลดละเลิกการจองเวรได้ง่ายลงนะเพราะได้รับ อานิสงส์จากการถวายสังฆทานกับพระอรหันต์ทั้งสี่
ครับ
นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เชิญเนาะเชิญไปด้วยกันแต่เราก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าเราทำงานเนาะ
ครับ
บริษัทไม่ได้หยุด
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะอธิษฐานจิตไปให้
ครับ
นะครับ ท่านมีอะไรจะถามต่อไหมหรือจะคุยต่อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะท่านวินิตมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ก็เป็นอานิสงส์ของท่านวินิตบุตรบุญปั้นแล้วก็ท่านบุญรอดบุตรบุญปั้นนะครับผู้เดินมรรคในระดับ ท่านวินิตก็ระดับ ชั้นอนิชาเนาะนะ
ค่ะ
ก็ท่านบุญรอดบุญปั้นก็ระดับพระอนาคามีนะครับ
ครับ
เอาแล้วนะเราขออนุญาตใช้เวลากับท่านทั้งสองเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็
ค่ะ
ท่านวินิตนี่อายุเท่าไหร่82แล้วเนาะ ท่านบุญรอดก็อายุ86แล้วเนาะ
86ครับ
ก็ยังต่อสู้กันต่อไปครับไปให้ถึงฝั่งพระนิพพานนะครับ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุท่านทั้งสองครับ
ครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะน้อมกราบ
ครับสาธุครับ
ท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ
สาธุสาธุครับ ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ